ลดไซส์ใน3ขั้นตอนง่ายๆสวัสดีค่ะคุณน้อยค่ะ วันนี้ครูน้อยมีเคล็ดลับมาบอกอีกแล้วนะคะ วิธีลดไซส์ใน3ขั้นตอนง่ายๆค่ะเพื่อนๆ การที่เราจะเอาไซส์เราลงนะคะ เพื่อนๆต้องโฟกัสที่อาหารนะคะ ไม่ใช่การออกกำลังกายนะคะเพื่อนๆอาหาร 90% ที่เราต้องโฟกัสค่ะ 10% คือการออกกำลังกายค่ะ เพื่อนๆอย่าใช้เวลาทั้งหมดในการออกกำลังกาย ใช้เวลาทั้งหมดไปอยู่กับการอยู่ในยิมนะคะ เราต้องมีเวลาออกกำลังกาย 1 ชั่วโมงก็พอค่ะต่อวันนะคะเพื่อนๆ อัตราการเผาผลาญในร่างกายเราเนี่ยมันจะสูงขึ้นก็ต่อเมื่อน้ำหนักกล้ามเนื้อเราเพิ่มขึ้นก็จริงนะคะ เราทำน้ำหนักเพิ่มขึ้น 1 ชั่วโมงเราก็เพิ่มน้ำหนักกล้ามเนื้อได้แล้วค่ะ ไม่ต้องอยู่นานมากกว่านั้นนะคะเพื่อนๆ การที่เราโฟกัสอาหาร มันก็ได้ผลแล้วนะคะ เพราะอาหารมีผล 90% ออกกำลังกาย 10% ค่ะ ยิ่งถ้าเราออกกำลังกายแล้วลดอาหาร การเผาผลาญเราก็จะลดลงนะคะเพื่อนๆ แคลอรี่ in ไม่ใช่แคลอรี่ out นะคะ เราต้องกินเข้าไปให้ถึงค่ะ เราออกกำลังกายแค่เพียงพอพอเหมาะพอควรนะคะ ไม่ต้องออกเยอะค่ะ 3 ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือเรา ออกกำลังกาย 10% ค่ะ อย่างที่บอกไว้ อาหารเราต้องมาโฟกัสอาหารนะคะเพื่อนๆ อาหารเราทำ IF ทำ 4-42 หน้าตาอาหารก็คือเราโฟกัสที่เรากินโปรตีนให้ถึง ไขมันดีให้ถึง กิน carb น้อยๆน้ำตาลน้อยๆนะคะ แล้วเราก็ขั้นตอนที่ 3 ก็คือ เราต้องเว้นช่วงการกินค่ะ เราต้องรู้ว่าเราจะกินเวลาไหน ไม่กินเวลาไหนนะคะเพื่อนๆ ก็คือการทำ IF นั่นเองค่ะ ของครูน้อยทำ 4-42 อยู่ค่ะ กิน 3 มื้อต่อวัน เว้นแต่ละมื้อ มื้อที่ 1 ไปถึงมื้อที่ 2 เว้น 4 ชั่วโมง มื้อที่ 2 ไปถึงมื้อที่ 3 เว้นอีก 4 ชั่วโมงนะคะ แล้วมื้อที่ 3 ของวันนี้นับไปอีก 12 ชั่วโมง เริ่มมื้อใหม่ของวันพรุ่งนี้ค่ะ ง่ายๆ 3 ขั้นตอนนี้นะคะลองนำใช้อยู่นะคะครูน้อยใช้ทำแล้วค่ะ work มากค่ะ ขอบคุณข้อมูลจากคุณหมอสลินนะคะ คุณหมอสลินไลฟ์สดเมื่อวันที่ 6 เดือน 3 ปี 2020 หัวข้อของคุณหมอคือลดไซส์ใน 3 ขั้นตอนง่ายๆค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย